เอาละครับ แม่เฒ่าของเรา ลุกขึ้นมานั่งเองได้แล้วนะครับ พยายามสู้สุดฤทธิ์จนสามารถลุกขึ้นมานั่งเองได้ พอลุกขึ้นมา นั่งเองได้เริ่มแล้วนะครับ เริ่มทำลายข้าวของนะฮะ นี่ ผ้าปูที่นอน นี่ ผ้าห่ม นี่ ถลกมาหมดเลยนะครับ นะฮะ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มซนแล้วนะครับ นี่ ที่นอนก็เริ่มหยิกแล้วนะฮะ อ่า หยิกทิ้งแล้วนะฮะ อ่า เริ่มหยิกแล้วฮะ นี่คือพฤติกรรมเก่าเริ่มกลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่เข้าโรงพยาบาลมา ตอนนี้เริ่มซ่าแล้วนะครับ เอาละครับ พฤติกรรมเก่าๆมาอีกแล้วนะครับ เริ่มทำลายข้าวของฮะ นี่ พฤติกรรมเดิมกลับมาแล้วนะครับ เริ่มแข็งแรงแล้วนะครับ ไม่เท่าเรา ไม่ยอมอยู่นิ่งอีกแล้วนะครับ อืม นี่ฮะ คนเฝ้าเริ่มไปไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าทิ้งไปล้มอีกนะฮะ เข้าโรงพยาบาลอีกครับผม นี่ เริ่มแข็งแรงแล้วเริ่มซ่าแล้วฮะ อ่า นี่เริ่มจะลุก พยายามจะลุกยืนแล้วนะครับ อืม หวังว่าจะเดินได้อีกนะฮะ ถ้าเดินได้แล้วคราวนี้ คนเฝ้า ไม่ต้องไปไหนกันแล้วครับ นั่งเฝ้าอย่างเดียวแล้วครับ แม่เฒ่าของเรา